โรงเรียนวัดเกาะลอยจัดกิจกรรมในส่วนของงานอาชีพ ซึ่งเป็นงานประดิษฐ์ โรงเรียนกำหนดเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียน ซึ่งพัฒนานักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในส่วนของการพัฒนานักเรียนในเรื่องของงานอาชีพ นักเรียนในระดับอนุบาลก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับรักโรงเรียน ก็คือนำเศษวัสดุต่างๆ เศษวัสดุเหลือใช้เอามาประดิษฐ์เป็นของเล่นสำหรับอนุบาล ส่วนในระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ก็จะเป็นกิจกรรมหนูทำได้ ซึ่งนักเรียนในระดับป หนึ่ง ถึงป สาม เนี่ยก็จะเป็นการประดิษฐ์ของเล่นของใช้ที่เด็กเขาสามารถทำได้จากเศษวัสดุ ส่วนระดับชั้นป สี่ ถึงป ห้า แล้วก็ป หก นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหนูทำได้สวยด้วยมือหนูนะคะ ซึ่งนักเรียนก็จะเริ่มที่จะมีทักษะในเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของงานประดิษฐ์ เขาก็จะสามารถที่จะทำงานประดิษฐ์งานตกแต่งต่างๆ เป็นของใช้ก็ได้ เป็นของตกแต่งก็ได้นะคะ ส่วนมัธยมก็จะเป็นเป็นเรื่องของการพัฒนาไปสู่อาชีพนะคะ อาชีพในในในส่วนของมัธยมก็จะเน้นในเรื่องของเอ่องานฝีมือของนักเรียน เป็นประดิษฐ์ดอกไม้ งานตกแต่งต่างๆนะคะ งานใบตอง งานแกะสลัก ซึ่งเด็กก็สามารถทำได้นำไปสู่อาชีพของเขาในชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปวีณากองแก้ว ปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนวัดคงคาวราราม อำเภอแกลง จังหวัดระยอง เป็นตัวแทนนักเรียนในการนำเสนอรายละเอียดของกล้วย ผลผลิตของกล้วย กิจกรรมที่ดำเนินภายในโรงเรียนของดิฉันคือ อุทยานกล้วย โรงเรียนได้นำกล้วยพันธุ์ต่างๆ มาปลูกไว้เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้จากภูมิปัญญาไทย และนำผลผลิตมาแปรรูปเป็นอาหารไทย ขนมไทย เช่น ข้าวต้มมัด ขนมกล้วย และอาหารไทย เช่น รังนกปีกล้วย และยำปีกล้วย และส่วนต่างๆของกล้วยยังนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ใบตองกล้วย ทำเป็นภาชนะใส่อาหาร ผลที่ได้รับจากการทำกิจกรรมกล้วย หนึ่ง เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนจากภูมิปัญญาไทย สอง ฝึกทักษะให้กับนักเรียนไปสู่การประกอบอาชีพและสร้างรายได้ สาม สร้างความสัมพันธ์ภายในโรงเรียนและชุมชน ขอบคุณค่ะ
We dare to
We care to share what is the way of อาเซียน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อหลอมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว อาเซียน
ออาเซียนการเตรียมตัวของโรงเรียนบ้านชุมแสงได้จัดกิจกรรมเตรียมพร้อมที่จะรองรับการสู่ประชาคมอาเซียนในปี ห้าแปด โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนกระทั่งถึงป หก เอ่อให้เด็กรู้เกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็การแต่งกายภาษาให้นักเรียนเอ่อได้เรียนรู้ภาษาอย่างน้อยสองภาษาเพื่อรองรับ และก็ดำรงชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
อาเซียนมันคงก้าวไกล ตัวตาได้เป็นคำทักทายของกัมพูชา ส่วนสิงคโปร์เป็นของพม่านั่นไง สิงคโปร์ก็ say hello อินโด Selamat siang เวียดนามส่งเสียง Xin chào xin chào มาทักทายมาเลเซียเขาใช้ Selamat datang นี่คือคำทักทายสิบประเทศยิ่งใหญ่กลุ่มประเทศอาเซียน นี่คือคำทักทายสิบประเทศยิ่งใหญ่กลุ่มประเทศอาเซียน ฟิลิปปินส์มามาบูไฮ บรูไน Selamat pagi ลาวสบายดี พวกเราน้องพี่สวัสดีประเทศไทย นี่คือคำทักทายสิบประเทศยิ่งใหญ่กลุ่มประเทศอาเซียน นี่คือคำทักทายสิบประเทศยิ่งใหญ่กลุ่มประเทศอาเซียน ตัวตาได้เป็นคำทักทายของกัมพูชา ส่วนมิงกาลาบาเป็นของพม่านั่นไง สิงคโปร์ก็ say hello อินโด Selamat siang เวียดนามส่งเสียง Xin chào xin chào มาทักทาย มาเลเซียเขาใช้ Selamat datang นี่คือคำทักทายสิบประเทศยิ่งใหญ่กลุ่มประเทศอาเซียน นี่คือคำทักทายสิบประเทศยิ่งใหญ่กลุ่มประเทศอาเซียน ฟิลิปปินส์มามาบูไฮ บรูไน Selamat pagi ลาวสบายดี พวกเราน้องพี่สวัสดีประเทศไทย